ก็ขอสวัสดีครับ นี่คือ Juice cane Frappe ครับ นี่ครับ กดลงมาเป็นแบบนี้ฮะ 25 บาทนะครับก็25 บาทเป็นน้ำอ้อยพาสเจอไรส์เราอยู่ที่เมืองสิงห์ครับ สิงห์ District Kanchanaburi Province Thailand ครับ At gas station บางจาก โอ้ เพลงมา ว้าว กำลังสีเดินทางไปที่ จังหวัดที่วังนกแก้วครับ We are traveling to นกแก้ว วังนกแก้ว Park View. It's like the resort and got the lake for swimming, like waterfall we call ไทรโยคน้อย Let's check this out. ก็ติดตามกันเข้าไปครับ นี่น้ำอ้อยอร่อยมากเลย น้ำอ้อยแซ่บครับ Very good juice cane Frappe.